อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ เช้าวันศุกร์ครับที่ 14 ขอปรับกล้องนิดนึงครับ โอเคครับ ได้แล้วเนาะ เห็นชัดไหม เช้าวันศุกร์ครับที่ 14 กรกฎาคมครับ วันวีคเอนด์นะครับ พรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้วนะ อากาศสดชื่นแจ่มใสครับ ตอนนี้มาดูสวนแถวอีสาน ฝนตกนะเมื่อคืนก็ตก เริ่มตกในตอนเย็น ชุ่มชื่นดีครับ เอาละครับ มาพบกับสูตรเมื่อวานนี้เรา หลุดครับ เป็นยังไงครับ ไม่ใช่ง่ายนะ ก็ง่ายอ่ะ ง่าย แต่ถามว่าหลุดได้ไหมหลุดได้ หลุดบนล่างด้วยนะ เอ้า ว่ายังไง นานๆทีหลุดบนล่าง เมื่อวานนี้เรา เมื่อวานซืนเราไม่ได้ลงคลิป เรามีสูตรยาวนานนะ ใช่ไหม กี่ดาวไม่รู้อะ นานมาก สูตรแบบ แบบเข้ามาใช้ได้เลยแหละ สูตรนั้นนะ สถิติรวมกันก็20 กว่างวดละ ก็ดูมัน เอ้ย มันไม่ใช่ละ มันเข้าง่ายเกินไปนะ อะไรอย่างงุ่นนู่นนี่นั่นนะ คราวนี้มา วันก่อนหน้านั้น2 วัน หลุด นะ ซึ่งมันหลุดได้ ตอกย้ำความมั่นใจเมื่อวานนี้หลุดบนล่างเลย เอาสูตรใหม่มานะ สูตรใหม่มาหลุดบนล่าง สังเกตว่าทำไมถึงหลุด อาจารย์จะชอบดึง 497 มา ถูกไหมครับ มาแจมด้วย นะ สังเกตว่า 497 ไม่มีเลย3มัน ถามว่า เอ้า มันก็มีอยู่แล้ว 497 ไม่มีนะครับ 22221 มีไหมไม่มี 63152 มีไหมไม่มี 11585 มีไหมไม่มี นะครับ หายไป3งวดเลยนะ นี่เพิ่งเริ่มมาแล้วเลข9เดี๋ยววันนี้อาจารย์ดึงมาใหม่ ชอบ 497 นี่ชอบ ลองดูทั้งปีนี่แหละ แต่ถ้ามันหลุดนานๆ หลุดอย่างนี้ หลุดเข้าหลุดนี้ไม่เอาละ ถ้าเข้ายาวๆนี่ตามอยู่ แต่ถ้าเข้าหลุดเข้าหลุดนี้ลำบากนะ มันตามลำบาก มันไม่เห็นแนวทาง pattern เขาเรียกรูปแบบ pattern ในรูปแบบ มันจะไม่เห็นรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีรูปแบบเนี่ย มันตามยาก มันจะเป็นคล้ายๆกับว่า จับทาง จับรูปแบบไม่ได้ มันก็จะตามยาก ทำนองนั้น โอเคครับ เรามาดูสูตรใหม่ วันนี้มาฝากกัน2สูตรเด่นบนเด่นล่าง เปลี่ยนจากสถิติ 10 งวดเป็น 7 งวด ลองดูนะครับ แก้เคล็ด มันอาจจะ สวยงามก็ได้นะ นี่ใช้สูตรแค่100บนครับ เด่นบนนะ เอาแค่หลักเดียวหลักร้อยบนไปบวก1บวก7บวก1คงที่ สถิติ 7 งวด เพราะฉะนั้นอาจารย์จะคำนวณเด่นบนก่อนนะครับ ค่อยไปเด่นล่าง 171นะบวกเลขคงที่171เอาลองดูครับงวดแรก ถอยสัก4งวดคำนวณกันให้เห็นแต่ถอยยาวได้7งวด ร้อยบนเลข4ครับบวก1ได้เลข4เดินหน้า7เป็น11รวมแล้วเลข2หลักเอาหลักหน่วย หน่วยของ11เป็นเลข1บวก1เป็นเลข2 1 4 1 2ออกนะครับ2 2 2โอเคครับ เราจะได้เลขเด่นเลข2ตัวนี้เข้ามาถูกต้อง ต่อมาครับ2บวก1ได้3เดินหน้า7เป็น10เอา0 0บวก1ได้1 3 0 1ออก6 3 1เงี้ยสวย เข้า2ตัวบนตรงๆ ต่อไปครับ6บวก1เป็น7 7บวก7 14ได้4 4บวก1ได้5 4 7 7 4 5ออก1 1 5ครับ5เข้าหน่วยบน ต่อไปครับ1บวก1ได้2 2บวก7ได้9 9บวก1เป็น10เอาเลข0 9 0 2ออก2 0 9นี่แหละครับ ปีหนึ่งจะมีประมาณอย่างเงี้ยนะประมาณ2ครั้ง ทำได้นะ2-3 ครั้ง3ตัวบน ยกเว้นเลขตองเลข คู่หน้าคู่หลังอะไรทำนองนั้นเลขหาม อันนั้นก็จะง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็น3ตัว3ตัวเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ยรู้สึกปีนึงอาจารย์จะทำเข้ามา 2-3 ครั้ง ไม่ง่าย ถ้า3ตัว3ตัวเลยนะแต่ถ้า4 5ตัวนี้เข้า3ตัวบนนี้อาจจะง่ายหน่อยง่ายขึ้นไม่ใช่ง่ายหน่อยง่ายขึ้น นะครับเด็กก็สวยงามถามว่าเคยทำได้ไหมโอ้ยเคย แล้วก็ แน่นอนอยู่แล้วนะ โอเคครับเนี่ยสวยงามที่สุดละ หลักร้อยบนครับงวดนี้ครับ9บวก1เป็น10เอาเลข0 0บวก7ได้7 7บวก1ได้8 0 7 8เด่นบนเรียบร้อยครับ078เดี๋ยวไปดูเด่นล่างกัน เพราะฉะนั้นเด่นล่างคำนวณต่อเนื่องไปเลยครับ เด่นล่างเราใช้หลัก10ล่างหลักเดียว ไปบวก0บวก4บวก1คงที่ เอาละครับลองดูงวดนี้ครับต่อยหลัง4งวด2บวก0ได้2 2บวก4ได้6 6บวก1ได้7ครับออก2 1 2เข้า10ล่างต่อมาครับ2บวก0ได้2 2บวก4เป็น6 6บวก1ได้7 2 6 7เช่นเดิมครับออก5 2 2มาดีครับ จำได้2กดงวดนั้นไงงวดอาจารย์ไปดับ2หลังจากนั้นมาเข้ามาเลย1มี2มี2มี2นะหายไปงวดหนึ่งมี2มาอีกโอ้โห2มากันรัวๆนะครับ ช่วงนี้2มารัวๆแต่ไม่เอาครับอาจารย์ยังชอบ497เหมือนเดิม ต่อมาครับ5บวก0ได้5 5บวก4ได้9 9บวก1เป็น10เอาเลข0 5 9 0ออกอะไรครับ8 5 5เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ต่อไปครับ8บวก0ได้8 8บวก4 12ได้2 2บวก1ได้3 8 2 3ออก5 2ครับ2เข้าตำแหน่งหน่วยล่างวันนี้ครับ5บวก0ได้5 5บวก4ได้9 9บวก1ได้10เอาเลข0สังเกตว่าจะมี5มี9มี0 9 0ชนกันครับ งั้นอาจารย์เลือกอะไรครับเอาชุดนี้มาเลยครับ590เติม7ลอง8 3ตัว เรียบร้อยครับเด่นล่าง590ลองเลข8ถ้าจะเล่น3ตัวนะครับเรียบร้อยครับนี่คือทีเด็ดฮานอยวันนี้ที่อาจารย์นำมาฝากกัน เลือกสุดที่ชอบสุดที่ใช่นะครับตัวเลขที่เราชอบแล้วก็เอาแนวทางอาจารย์มาแจมๆด้วยนะครับอาจจะมาเทียบชนก็น่าจะดีไม่น้อยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า แต่ช่วงนี้ยังไม่เข้ามาเลยนะครับหลุดมาแล้ว2วัน อาจจะเอาเป็นตรงข้ามกันเลยนะครับจากเด่นอาจารย์เอาเป็นเลขดับได้ไหม <laughs> ถ้าเข้ามันจะเข้ารัวๆนะครับนะ เข้าต่อเนื่องแต่ถ้าไม่เข้านี่ก็ ต้องรอโอกาสนิดนึงครับรอจังหวะตามที่เช่นอาจารย์เรียนไว้นะครับบางครั้ง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสวัสดีครับ